เฮมีทำอะไรคะ เฮมีทำอะไรคะ เฮมีกำลังจะดึงสายกล้องใช่ไหม ไหน ดูหน้าคนที่จะดึงสายกล้องสิคะ เอ๋ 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 เฟมี ไปไหนอะลูก ไปไหนคะ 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 ไหนคะไหนคะ มดไปไหนคะ มดไปไหนแล้วนะ ไหนดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิคะ เฟมี จ๊ะเอ๋ ไหนมามาสิ จ๊ะเอ๋ ไหนมดเหรอจะมดเหรอ มดไม่ได้หรอกเฟมีติดสีไม้อยู่ใช่ไหมคะ เฟมี เฟมีไหนดูผ่านหัวใจสิ เฟมีอยู่ไหนเฟมีอยู่ในหัวใจหรือเปล่าจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไหน ถึงเหรอ เฟมีชอบข้างบนเหรอลูก เจี๊ยะเจี๊ยะ เฟมีคะ เอ๋